สวัสดีจ้าเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้พามาทำอะไร วันนี้พามาปลูกอ้อยดำจ้ะ นี่ ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉันตาย พระเอกของเราก็คือพันธุ์อ้อยดำไต้หวันนะจ๊ะ แช่น้ำเอาไว้ รากยังไม่ออกดีเลยจ้ะ ก็อยากปลูกเนาะ แช่ไว้คืนหนึ่งสองคืน รากยังไม่ทันออกเลยจ้ะ อยากปลูกก็ปลูกเลย ไม่ต้องรีรอ มีพันธุ์อ้อยดำ แล้วก็มี ใบไม้จ้ะ ใบไม้แห้งนะคะ ใบอะไรก็ได้เนาะ ถ้ามี ใบ ก้ามปูก็จะดีนะ แล้วก็ ในกระมังอ่ะเดี๋ยวยกพาไปดู หญ้าสดจ้ะหญ้าสดเอาไว้คลุมเนี่ยเอาไว้คลุมหลุมแบบนี้นะคะ ไว้คลุมหลุมแบบนี้ นี่ปลูกไปหลายหลุมแล้วจ้ะ ในแปลงหน้าบ้านนี่แหละ ไม่มีที่ปลูก ปลูกหน้าบ้านนี่แหละจ้ะ ปลูกอ้อยหน้าบ้าน อ่ะ เราจะขุดหลุม กว้างประมาณ 30 เซนแล้วก็ 30 กว่าสิ 35 ประมาณเกือบ 40 เซนนะคะ กว้าง แล้วก็ยาว ขอโทษค่ะ ยาว ประมาณ 35 เซนนะ แล้วก็กว้างประมาณเกือบ 1 ฟุตจ้ะ เพื่อที่เราจะใส่ 2 ท่อนนะจ๊ะ เราจะใส่ตรงนี้ท่อนหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนู้นท่อนหนึ่ง จะได้ห่างกันประมาณคืบกว่า เอา ใส่ใบไม้ลงไป ขุดหลุมให้ลึกๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ เรากลบเนี่ย เวลาอ้อยเขา แตกหน่อออกมา เราจะต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบนะคะ กลบโคนเขาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า คือถ้าโคนเขาลอยเนี่ย หน่อเขาจะไม่แตกนะคะ อ้อยเนี่ย เนาะ เพราะฉะนั้นการ ขุดหลุมแรกเริ่มเดิมทีต้องขุดให้ลึกไว้นะคะ ขุดให้ลึกแล้วก็ ใส่อินทรีย์วัตถุลงไป ใบไม้แห้งนี่แหละ แล้วก็ ขี้ไก่อัดเม็ด พอแล้วก็โกยดินลงจ้ะ เดี๋ยวเก็บใส่นี่ก่อน ต้องโกยดินลงนะจ๊ะ ลืมจ้ะว่าต้องโกยดินลง วางไว้ก่อน มาโกยดิน คอยเสียจน ขั้นวัน ยังคอยที่สวนลำไยอยู่ ทำงานจะทำงาน มือไม้ก็จะเลอะนิดนึงนะจ๊ะ คนทำงานจ้ะ เสร็จแล้วก็ใช้เสียมนี่นะจ๊ะ แซะ เห็นไหมเนาะ ใช้เสียมแซะ เดี๋ยวนะคะ ตั้งกล้องให้ดีก่อน ใช้เสียมแซะให้ สับๆนะคะ ให้ดินตรงที่เราจะวาง ท่อนอ้อยอ่ะ เขาลึกลงไปนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็วางไปเลยจ้ะ เห็นไหม อีกท่อนหนึ่งก็ด้านนี้ ให้ห่างกันประมาณ1ฟุตนะคะ1หลุมแล้วใช้2ท่อนห่างกันประมาณ1ฟุตนะจ๊ะ แปลงนี้ยาวประมาณ1.20 เมตร น้อยจะปลูก เดี๋ยวตรงนี้จะขุดอีกหลุมนะจ๊ะ จะขุดแถวยาวไปนู้นอีกแถวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็แถวนี้ก็ ยาวไปนั้นนะจ๊ะ2แถวเนาะ นี่แต่ละหลุมก็จะปลูก2ท่อนเนาะ เข้าใจไหมคะ เพื่อเป็นการให้มันพอดีอะค่ะเพื่อน ให้กอเขาแตกออกแล้วสวยพอดีเนาะ แล้วก็ จะได้ อาหารจะได้พอเพียงด้วย เอาหน่อมาใส่ ดูเลอะหมดเลยจ้ะ นางเอก วางลงไป แบบนี้แหละ กบดินนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ถ้ามีฟางนะคะ ก็ใช้ฟาง แต่น้อยมีหญ้านะ น้อยมีหญ้าน้อยก็ใช้หญ้าค่ะ เสร็จจ้ะเรียบร้อยแค่นี้ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยจ้ะ ถ้าปลูกหน้าฝนก็จะดีนะคะ ปลูกหน้าแล้งเนี่ยต้องขุดหลุมลึกๆนะแบบนี้แล้วก็ หาหญ้าหาฟางมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยพอ รดน้ำอีกรอบนึงเสร็จเนี่ยนะจะเอาสแลนมาคลุมไว้นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้นี่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะขุดนี่หลุมตรงนี้เนาะ ยาวไปนะเป็นหลุมๆไปแล้วก็ปลูกอีกนะคะ พรุ่งนี้ วันนี้ เดี๋ยวคอยดูก่อนวันนี้ว่าจะมีแรงทำไหม หมดแรงแล้วค่ะ แค่นี้ก็หมดแรงแล้ว <laughs> ขุด อ่ะดูจ้ะ นี่ก็แต่ละหลุมนะคะ แต่ละหลุม มองออกไหมคะเพราะว่าหญ้าปิดหมดเนาะมองไม่รู้ใช่ไหม จะยาวไปนู้นเนาะ ตรงนี้ก็จะมีอีกกอหนึ่งค่ะอ้อย ที่ปลูก ใช้ ท่อนพันธุ์ที่เหลือๆจากส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มาชำไว้ เอามา ปลูกในดินเลยจ้ะไม่ได้ชำใส่ถุงหรือว่าไม่ได้ชำน้ำใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เอามาฝังไว้เนี่ยค่ะ เอามาฝังไว้ก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนเขาปลูกง่ายขยายง่ายนะคะอ้อยดำ ยิ่งหน้าฝนนี่แตกแบบ แตกไม่รีรอเลยนะไม่ฟังใครเลย แตกกอแตกหน่อดีมาก ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ที่มารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝาก ขอบคุณพี่ต้อมนะคะช่อง ต้อมการ์เด้นแพนนะคะคุณ น้าหนวดเดโชสุอินนะคะ แล้วก็ พี่เอนะคะ พี่เอ ช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์นะคะที่ ให้ความรักแล้วก็ให้ความเมตตานะคะ แล้วก็เอ็นดูนะคะ ช่องเล็กๆของน้อยทำสวนมาตลอดนะคะ ก็ขอให้พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ลำไย ดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินแล้วมีโชค ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ